สวัสดีค่ะ MAEYAGO นะคะ วันนี้จะมาให้ชมต้นพริกนะคะ ต้นพริกอันนี้ไม่ได้ปลูกเองนะคะ ไปซื้อมาจากตลาดนัดข้างๆบ้านนี่เองค่ะ ที่สเปนในตลาดนัดเขาจะขายต้นไม้ด้วยนะคะ ก็จะมีพันไม้ ที่เป็นต้นเล็กๆนะคะ ที่เขาเอามาขายจะมีพริก มีสะระแหน่ มีโหระพา โหระพาอิตาเลียนนะคะ ต้นนี้ไม่แพงเลยนะคะ ดอกเต็มต้นเลย ก็ซื้อมา3ยูโรค่ะ 3ยูโรก็100กว่าบาท100นิดๆค่ะ อยู่กับร้านค้านี่คือดอกเต็มต้นเลยนะคะ รอดูกันต่อไปค่ะว่ามันจะติดดอกติดผลหรือว่าดอกมันจะร่วงหมดนะคะ คลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ดูกันต่อไปค่ะว่ามันจะเป็นยังไง ต้นสวยมากเลยนะคะ คิดว่ามันจะคล้ายๆพริกกะเหรี่ยงของไทยเรานะคะโหระพาต้นนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันค่ะ โหระพาใบใหญ่มากเป็นพันธุ์อิตาเลียนนะคะ อันนี้ราคา1ยูโร50เซนต์นะคะ สวยมากเลยค่ะซื้อมา2ต้นนะ อันนี้เอาเลือกเอาต้นเล็กกว่า คือเอามาปลูกเองอยากเห็นความแตกต่างว่ามันจะเจริญเติบโตยังไงนะคะ เอาพุ่มเล็กมาแล้วก็พุ่มใหญ่ พุ่มสูงค่ะ จะได้เปรียบเทียบกันว่าเวลาซื้อกล้าผักนี่ควรจะซื้อแบบไหนดี มาทดลองค่ะ สะระแหน่ค่ะ อันนี้ก็ได้มาจากตลาดนัดเหมือนกัน สะระแหน่ อันนี้กลิ่นจะไม่เหมือนสะระแหน่ไทยนะคะ อันนี้เหมือนกับว่าเขาจะมาใส่ในชานะคะ แต่เราหาไม่มีเราก็ใช้อันนี้แทนสะระแหน่ไทยเราใส่ลาบใส่อาหารไทยก็ทดแทนกันได้ค่ะ ต้นนี้2 ยูโรนะคะ แพงกว่าโหระพา แต่สะระแหน่คือปลูกครั้งเดียว อยู่กับเราไปตลอด มันก็แตกหน่อแตกต้นใหม่มาเรื่อยนะคะ เราก็คอยตัดเอา ใบใหญ่มากค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ MAEYAGO ด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ